คืออาการหมา ท้องนะเขาเริ่มท้องแก่แล้วล่ะเดือนกว่าแล้วเริ่มมีท้องแก่ หมาท้องแก่นี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะเขาจะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม คือเขาหายใจที แล้วก็เหมือนเขาหอบนะแต่จริงๆเขาไม่ได้หอบหรอก เขาร้อนง่ายแล้วก็เขาจะมีอาการแบบเนี้ยเพราะเขาจะดึงออกซิเจนอะ ดึงออกซิเจนอะเขาหายใจแรงนะเข้าไปเลี้ยงลูกในครรภ์เขาด้วยไงลูกในท้องเขาด้วยตอนนี้ท้องโตโตเยอะแล้ว ท้องโต คอกที่แล้วได้แค่ตัวเดียว แล้วก็ชอบมากชอบให้นวดชอบให้บีบชอบอะไรแบบเนี้ย ชอบชอบให้สปาเขาก็เหมือนคนนะเห็นไหมท้องที่สามแล้ว เขาน่าจะเมื่อยอ่ะ เขาเมื่อย หายใจหอบทีท้องเริ่มขยายไหมท้องเริ่มโตท้องเริ่มขยายทีแรกยายตกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมเสียหายใจเร็วอ่ะ หายใจเร็วเหมือนก็หอบตลอดเวลาคล้ายๆอย่างนั้นแหละ มันก็เขาร้อนมากเขาตลอดเวลาคือเขาว่าเขาหายใจแรงหายใจเร็ว เพื่อที่จะดึงออกซิเจนอ่ะ ไปเลี้ยงลูกในท้องเขาด้วย แล้วก็กินเก่งใช่ไหมลูก แล้วน้องก็งกกินนะอืม ชอบคาบอาหารมาเก็บ ช่วงนี้อย่าเพิ่งให้แคลเซียมนะแคลเซียมนะ เขาไม่ให้แคลเซียมหมาท้อง ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเขาไม่ให้แคลเซียมหมาท้อง แล้วก็ให้กินกินนมก็ไม่ให้กินเยอะนะ อ่ะหมอบอกว่ากินนมก็กินได้ไม่ใช่กินไม่ได้ คือเขากินอยู่แล้วไงเขากินไม่ได้ เยอะ แล้วแคลเซียมก็ไม่ให้หมาท้องพอเขาเกิดปั๊บเราก็ซื้อแคลเซียมมาเก็บไว้เลยแล้วเราก็ให้กิน เพราะว่าถ้าเราไม่ให้กินแคลเซียมให้พอนะถ้าลูกหลายๆตัวนะ เวลาดูดอะเวลาดูดนมอะมันจะดึงแคลเซียมจากแม่ไป ทำให้แม่เป็นไข้น้ำนม ไข้น้ำนมน่ากลัวนะเซมยังไม่เคยเป็น แต่ว่าหมีภูอะเป็นตั้งแต่ท้องแรกเลย ลูกสามตัว ลูกสามตัว อาการของไข้น้ำนมนะแป๊บเดียวเลยเดินไม่ได้เลยนะ เดินไม่ได้เลยอะ แล้วยายก็ตกใจพาไปหาหมอหมอบอกว่า เนี่ยอาการไข้น้ำนมน้ำนมคือแรกเป็นคือตัวเกร็ง ตกใจเลยยายอะ ตัวเกร็ง มันก็ชักแบบนั้นแหละ แล้วแล้วหมีพัวเขาเป็นเวลาเขาไม่สบายเขาจะติดยายใช่ไหม แล้วยายพาไปหาหมอหมอบอกว่าต้องให้แคลเซียมฉับพลันทั้งฉีดแคลเซียมเข้าเส้นแล้วก็ทุกห้า ทุกห้านาทีจะต้องให้กินนมอ่ะอ่าให้แคลเซียมเสริมอ่ะ จนกว่าเขาจะหายแต่เขาหายก็หายปกติเลยนะ หายปกติเลยแต่ช่วงแรกๆที่เราไม่รู้อ่ะ ว่าเออเนี่ยมันคือไข้น้ำนมนะ มันคือไข้น้ำนมนะแล้วเราเราไม่ให้แคลเซียมเราไม่รู้หมาเราเป็นอะไรใช่ไหมเราไม่ให้แคลเซียมนั่นอันตราย แต่เนี่ยเวลาเขา เวลาเขาท้องแก่จัดๆนะอาการเขาจะเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจนะ ว่าเขาร้อนหรือเปล่า เราก็ให้เขาอยู่ใกล้ๆพัดลม แล้วก็คอยนวด คอยนวดอยู่เรื่อยๆเขาจะชอบมากนะเวลานวดอ่ะ ชอบมากเลย ลูบๆคลำๆขยี้ขยำนวดนวดขลึงขลึงประมาณเนี้ยชอบคงจะเมื่อยอ่ะ เหมือนคนอ่ะ แล้วก็ชอบมาก เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะถ้าหมาท้องแก่จะเป็นแบบเนี้ย เหมือนกับเขาร้อนจัดเขาเหนื่อยจัดอะไรแบบเนี้ย เขาเขาหายใจเขาหายใจทางปากด้วยเพื่อดึงออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงลูกเขาด้วยไงลูกที่อยู่ในท้องเขาด้วยหลายตัวไง เขาดึงออกซิเจนใช่ไหมลูก รอบที่แล้วตัวเดียวนะรอบนี้อย่าตัวเดียวนะ รอบที่แล้วแค่ตัวเดียว รอบนี้ยังไม่รู้ท้องก็ไม่ใหญ่มากแต่เดือนกว่าแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบก็ได้สองเดือนคลอดแล้ววันที่ยี่สิบอ่ะ อีกตัวหนึ่งอีกแม่หนึ่งสิ้นเดือน อีกแม่หนึ่งวันที่สิบสองแต่แม่นั้นอ่ะ เอออยากจะเล่าให้ฟังนะอยากจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึง คือชาบูตัวลายสีน้ำตาลขาวนั้นนอนนอนอยู่นะเอ็นอยู่นิดเดียวนะอ่ะจะลายสีน้ำตาลขาวไปกินน้ำไปลูกไปจะอึก จะอึกไปกินน้ำไหมไปกินน้ำไหมลงจากยายไปกินน้ำไหม ไปไหม ก็ ทีแรกสองวันแรก ชาบูจะตัวร้อน ตัวร้อนนะวัดไข้ดูแล้วก็คือตัวร้อนอ่ะ ยายก็เช็ดตัวไม่มีไม่มีแผลไม่มีอะไรยายก็ไปไอก็ไม่ไอ คาก็ไม่มี แต่ว่าไม่กินข้าวไม่กินน้ำยายก็ไม่รู้หมายายเป็นอะไรใช่ไหม ยายก็พา พาพาชาบูไปหาหมอ พาชาบูพาชาบูไปหาหมอ หมอก็แหกเกลือกดูแหกก็แดง เหงือกก็แดง แล้วไข้ก็ไม่มีวันที่ยายพาไปอะนะไข้ก็ไม่มีชาบูไข้ก็ไม่มีเหงือกก็แดงเป็นอะไรกันแน่วะ หมอก็เลยว่าให้ไปตามให้ยาไปตามอาการก่อนนะคือให้ยาคล้ายๆเขา เขาขากออกมาเขาไม่ใช่ไอนะเหมือนเขาขากออกมามันจะเป็นฟองน้ำลายเขาจะเป็นฟองเพราะเขาไม่ได้กินอะไรอะ น้ำลายเขาจะเป็นฟองไม่อ้วกไม่ไหลไม่ไข้ไม่ไหล แล้วเราไม่รู้หมาเจ็บตรงไหนเดินก็ตัวปกติตามธรรมดาหมานี่เวลาเขาไม่สบายว่าเจ็บตรงไหนเขาจะเดินตัวงอใช่ไหมแต่ชาบูนี่ไม่มีตัวงอเลย ไม่มีตัวงอเลยเดินปกติอ่ะแต่ว่าคือไม่กินข้าวไม่กินน้ำ หมอก็ให้ยามาตามอาการใช่ไหม ครั้งแรกก็อ่าหมอก็ พาให้หมอไปดูหมอก็หมอบอกไม่น่าจะต้องเดี๋ยวรอบเนี้ยเดี๋ยวดูอีกสองวันถ้าไม่อะไรเดี๋ยวจะตรวจเลือดบางทีเป็นพยาธิเส้นเลือดก็ได้ แต่ว่าเราฉีดวัคซีนครบไหมพยาธิเส้นเลือดพยาธิหัวใจหนอน หนอนอะไร หนอนหนอนหัวใจอะไรเนี่ยพยาธิหนอนหัวใจเราก็ฉีดครบใช่ไหม คือเราคือคือเราฉีดครบทุกอย่างอะ แต่ก็มันก็มีโอกาสเป็นได้ใช่ไหมแล้วว่า พยาธิในเส้นเลือดบางทีเห็บมาหน้าลมอะตามตามธรรมดาเราเลี้ยงระบบปิดใช่ไหม มันก็อาจจะเป็นไปได้การฉีดวัคซีนไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะเป็นได้แต่ว่ามันไม่มันไม่ถึงตายประมาณเนี้ยอ่ามันมีภูมิคุ้มกันอยู่บ้างแล้วใช่ไหม ยายก็พาไปหาหมอรอบสองชาบูอ่ะยายก็พาไปหาหมอรอบสอง ทีนี้ก็กลับมาบ้าน หมอไม่ให้ยาเลยนะให้ยาให้ยาขอยาแก้ไข้มาว่าเผื่อตัวอื่นมันไข้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยได้ยาแก้ไข้มา ก็พอกลางคืนยายพอกลางคืนคือหมานี่เวลาเขาไม่สบายเขาจะปลีกวิเวก ยายก็ ยายก็สังเกตดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่วะยายก็มันไม่กินข้าวกินน้ำยายก็ต้องป้อนน้ำเกลือไงป้อนน้ำเกลือต้มข้าวต้มจนเป็นเหลวก็ใช้น้ำข้าวต้มน้ำข้าวต้มไม่ว่าหมาหรือคนก็เอาชีวิตรอดมาเยอะแล้วอ่ะ ยายก็ต้มข้าวต้มแล้วก็กรอกน้ำใส่สลิงแล้วก็บีบน้ำสามสลิงน้ำข้าวต้มสามสี่สลิงอะไรประมาณนี้ค่อยๆป้อนไป พอทีนี้พอกลางดึกอ่ะ จิมมี่เขาจะเปียก ไอ้อะไรวะ ยายก็เลยเปิดไฟดูว่าเอ๊ะจิมมี่ จิมมี่มันเป็นอะไรวะ ทีนี้ตรงข้างตรงข้างจิมมี่ น้องไปเล่นอะไรมาลูก ตรงข้างจิมมี่ มันจะมีหนองออกมาอ่ะหนอง หนองออกมาเลยหนองข้นเหลืองเลย แล้วก็ที่มันบวมอยู่ข้างๆจิมมี่มันยุบไป อ่ะมันยุบไป ทีนี้เรามารู้สาเหตุว่าอ๋อมันเป็นฝีนะเราไม่รู้มันไปโดนอะไรมาว่ามันเป็นฝี ไอ้เป็นฝีนี่มันก็เป็นได้หมดแหละ เดี๋ยวลูกขนเข้าตาขนอยู่ในตาเต็มเลย อ่ะออกนะยายดูดิ ยายดูกันให้ยายดูกัน ขนอยู่ในตาเต็มเลยเฮ้ยขน ขนอยู่ในตาลูกเต็มเลย ไหนดูยายดูยายดูออกไง ยายดูให้ยายดูดีๆให้ยายดูดีๆลูกออกไงไหนดูดิ ให้ยายดูดีๆก่อนว่ามันออกยัง พอ พอยายเปิดไฟใช่ไหมดูใช่ไหมมันยายก็เห็นหนองใช่ไหมโอ้หมอหาสาเหตุไม่เจอ เพราะยังไม่ได้เจาะเลือดหมอนัดอีกสองวันไปเจาะเลือดไง เพราะว่าเขาดูดูเขายังแข็งแรงเพียงแต่ว่าเขาซึม ก็พอพอว่าหนองออกนะยายก็ค่อยๆบีบเบาๆที่ขาเขาอะยายก็บีบเบาๆบีบเบาๆเพราะจนหนองออกหมดนะ แล้วทีนี้ยาแก้อักเสบยาอะไรมันไม่มีเลยยาล้างแผลอะไรมันไม่มีเลยมีแต่เบต้าดีน ยายก็เลยทาเบต้าดีนเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะไปหาตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปอีกรอบไปฉีดยาแก้อักเสบเพราะว่าข้างในเราไม่รู้ไง ว่ามันเป็นอะไรมั่งเพราะฉะนั้นสังเกตอย่างเดียวใช้ไม่ได้นะเพราะว่าหมามันบอกไม่ได้ไงว่าเขาเจ็บตรงไหน ยายเจ็บตรงนี้นะเจ็บตรงนั้นนะทำไมลิ้นยาวขนาดนั้นล่ะลูกนะหายใจอึกแล้ว เขาบอกเราไม่ได้ไงว่าเขาเจ็บตรงไหน เนี่ยนะเวลาเวลาเวลาเราดูอะ หมานี่สังเกตง่ายๆนะถ้าไม่สบายคือซึม เบื่ออาหารปลีกวิเวกถ้าเจ็บในช่วงท้องเอามือกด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 ดูถ้าเขาสะดุ้งหรือเขาย่นตัว อันนั้นคือเราสังเกตด้วยการนั่นใช่ไหมแล้วก็ถ้าเขาเจ็บเนี่ยเขาจะเดินตัวโก่ง คือเดินเหมือนกับหมากลัว อ่ามันกับเหมือนกับน้องกำลังกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นแสดงว่าเขาเจ็บใน ประมาณช่วงท้องอ่า เขาเจ็บประมาณช่วงท้อง นั่นเรารู้เพราะเราเราเลี้ยงหมาหลายตัวเราจะรู้ใช่ไหม แต่นี่เป็นฝีนี่ไม่รู้เลยชาบูนะเท่าแต่ไม่นั่นนั่นน่าจะยังเจ็บอยู่ ก็เลยยังนอนแอบอยู่ประมาณนี้เลยแต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้วกินข้าวกินน้ำกินอะไรได้แล้ว แล้วก็ไม่มีหนองแล้วมีแต่น่าจะเจ็บแผลนิดหน่อย อะไรแค่แค่นี้นะ คลิปนี้ก็แค่นี้แต่จะมาบอกว่าให้ดูให้ดูว่าหมาท้องเนี่ย เนี่ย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 ท้องเดือนกว่าเยอะเดือนครึ่งเดือนเดือนก็ไม่กี่วัน เดือนกับ เดือนกับสิบวัน เดือนกับสิบวัน เขาจะเริ่มหายใจแบบเนี้ย หายใจหอบประมาณเนี้ยเขาดึงออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงลูกเขา แล้วถ้าเขาไม่สบายนะหมาท้องนะต้องรีบบอกหมอเลยนะ ว่าเออเขาท้องหรือเปล่าเขาผสมแล้วหรือเปล่าอย่างชาบูตัวน้อยนะมันผสมแล้วมันไม่สบายเขาก็ไม่ค่อยกล้าให้ยาไง เพราะหมามันผสมแล้วไง หรือฉีดยาแก้อักเสบอะไรต้องระวังเหมือนคนนะหมาท้องต้องระวังเหมือนคน อันนี้อ้าปากแบบนี้อ้าปากแบบนี้ ลูกเอาออกซิเจนไปเลี้ยงลูกใช่ไหม โอ้โหลิ้นห้อยขนาดนี้เลย โอ้ สวัสดีค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่